สวัสดีครับทุกคน นี่ก็ใกล้เข้าสู่สัปดาห์กันแล้ว ทุกคนก็คงอยากจะพักผ่อนกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่อย่างไรก็ดี ในวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในวงการเกมและอีสปอร์ตมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆ เหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์ผิวสีที่ไปคุกคามสาวญี่ปุ่น ในระหว่างที่ตัวเองกำลังไลฟ์สด จนทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขา ต่อเนื่องด้วยเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจของสตรีมเมอร์หนุ่มที่ร้องไห้กลางสตรีม หลังจากที่แคมเปญช่วยเหลือแมวจรจัดของเขานั้น มียอด donate ถึงเป้า และเราก็จะมาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของเกมเต้นในตำนานอย่าง Audition ที่ทางสมาคม อีสปอร์ตนานาชาติ ประกาศว่าจะเอาเกมนี้เป็นเกมสำหรับการแข่งขันใน Esports World Championship ครั้งที่ 12 ด้วย ใครที่เป็นสาวกเกมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามพร้อมกันได้ใน a d World ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิ และพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อย และมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียนทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by 5 ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง GN Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ การเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในต่างประเทศ เพื่อรับชมสถานที่ท่องเที่ยว เสพบรรยากาศที่เราไม่คุ้นเคย และสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่เรากระทำกันในฐานะนักท่องเที่ยวทั่วไปใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้วมันมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งได้ไปคุกคามคนในประเทศที่ตัวเองไปเที่ยว ด้วยการกระทำต่างๆ นานา ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับ community ของ Twitch เป็นอย่างมาก จนถึงขั้นมีการเรียกร้องให้ทาง Twitch ออกโรงแบนสตรีมเมอร์คนนี้มันเลยซะทีเดียว ในวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาทางเว็บ Dexerto ก็ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับสตรีมเมอร์ผิวสีนามว่า Napalive ซึ่งเป็นสตรีมเมอร์ที่มักจะไลฟ์สดเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งในตอนนี้เขาอยู่ในเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในสังคม Twitch นั้น ก็คือการที่สตรีมเมอร์คนนี้มักจะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนั้น ก็คือการที่เขามักจะเข้าไปคุกคามผู้หญิงในประเทศญี่ปุ่น ทั้งคำพูดและก็การกระทำอย่างในคลิปที่เราจะแสดงให้เห็นต่อไปนี้ครับ
I don't give a f about your job.
What?
Yo, our driver.
I'm dragging, sorry, but
Fuck your job. I don't give a fuck about her job. Hi.
Hi.
Japanese girls
Whoa, whoa, chill. I gotta get a drink of this. Mm.
จากที่วิดีโอที่เราแสดงไปนั้นก็สามารถเห็นได้เลยว่าสตรีมเมอร์คนนี้มีพฤติกรรมที่คุกคามผู้หญิง อีกทั้งตัวเขานั้นยังมีอาการมึนเมาอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้แล้วเขายังเคยหันกล้องถ่ายหน้าผู้หญิง ในระหว่างที่ตัวเองกำลังไลฟ์อยู่ในห้างอีเกียโตเกียวอีกด้วย และถ้าใครเคยศึกษาวัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วนั้น ก็จะรู้กันว่าคนญี่ปุ่นรักความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก และการกระทำของสตรีมเมอร์ท่านนี้ ก็ทำให้มีคนในกระทู้ Reddit ออกมาวิจารณ์อย่างหนักถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ เมื่อเรื่องมันเริ่มแดงแบบนี้ มันก็ทำให้ทาง Twitch ไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ ทาง Twitch จึงได้ตัดสินใจแบนสตรีมเมอร์คนดังกล่าวอย่างถาวร โดยเหตุผลที่ว่าชายคนนี้ทำการล่วงละเมิดผู้หญิงด้วยคำพูดและก็การกระทำต่างๆ นานา สิ่งนี้เองจึงทำให้ Napalive ต้องหันมาใช้ YouTube ในการสตรีมแทน ซึ่งในตอนนี้ทาง YouTube ก็ยังไม่ได้มีท่าทีอย่างไรกับการกระทำที่เกิดขึ้นของสตรีมเมอร์ท่านดังกล่าว อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นก็ได้มีสตรีมเมอร์ผู้หญิงที่มีนามว่า I am Jasmine ซึ่งทำคอนเทนต์คล้ายๆกัน ก็ได้ออกมาเผยว่า เธอเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับ Napalive เนื่องจากชายคนนี้หลังจากที่เขาเมาแล้วก็ทำการคุกคามเธออย่างรุนแรง ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก
They were fucking aggressive as fuck. And I understand if someone's like, hey, like, I get it if you're drunk and you kind of turn into this weird person, but at the same time, like, you don't gotta be like, when stream turned off, it was a different fucking story. And <sighs> I'm not okay with that. <laughs> But like, you could just tell that this person, maybe like the alcohol just brought it out of them where they're very more honest. Because usually that happens, right? I'm like shaking right now talking about it. But like the way they were super aggressive to me, like I was like, oh my fucking <laughs> god. Because usually when I'm around people that drink, I've never like been around someone that's super aggressive when they're drunk. And that was so fucking scary to me. And they were like calling me a bitch. They were
นอกเหนือจากวีรกรรมเหล่านี้แล้วนั้น เขาก็ยังเคยบ้วนน้ำลายลงบนที่กดน้ำสาธารณะอีกด้วย เนื่องจากเขาถูกปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่ ในการให้ตั๋วขึ้นรถไฟฟรีมาแล้ว ด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งหลาย ก็ทำให้ผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ต มีความเห็นว่าอยากให้สตรีมเมอร์คนนี้ถูกขับไล่ออกจากประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากพฤติกรรมของเขานั้น มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจเป็นอย่างมาก และไม่ควรที่จะถูกยอมรับได้ ซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปหรือไม่ หรือว่าจะปล่อยให้ชายคนนี้ลอยนวลต่อไปได้กัน เอาล่ะครับ จบจากเรื่องราวที่ชวนโมโหกันไปแล้ว เรามาเปลี่ยน mood กันสักหน่อยด้วยเรื่องราวแสนอบอุ่นหัวใจ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ทางเว็บไซต์ Sportskeeda ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับสตรีมเมอร์หนุ่มที่มีนามว่าเดโรเจโรซึ่งเป็นสตรีมเมอร์ที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายเท่าไหร่นัก และมีผู้ติดตามของเขาใน Twitch เพียงแค่ 1,500 คนเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เห็นว่าย่านที่พ่อแม่ของเขาย้ายมาอยู่นั้น มีแมวจรจัดอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเยอะเป็นจำนวนมาก ซึ่งคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครที่จะให้ความช่วยเหลือกับแมวจรจัดพวกนี้เลย อีกทั้งในหน้าหนาว สภาพอากาศในหมู่บ้านนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆ เพราะอุณหภูมิสามารถลดลงได้ถึง-35 องศา และปัญหานี้ก็ทำให้เขาไม่สามารถนิ่งนอนใจได้สำหรับการเป็นทาสแมว และต้องการที่จะสร้างที่อยู่และตรวจสุขภาพให้กับแมวจรจัดเหล่านี้ โดยเขาได้ทำการระดมทุนจากการ donate ใน Twitch เพื่อนำเงินที่ได้ไปจ่ายค่าตรวจสุขภาพแมว และสร้างที่อยู่ให้กับแมวเหล่านี้ ก่อนที่จะเริ่มแคมเปญเดโรก็ได้ใช้เงินตัวเองมากกว่า 75,000 บาท เพื่อช่วยเหลือแมวจรจัดเหล่านี้ไปแล้ว ซึ่งการกระทำของเขาก็สามารถชนะใจเหล่าผู้ใช้ Twitch ได้ และด้วยความช่วยเหลือของเหล่าผู้ใช้ Twitch ก็ทำให้ยอดระดมทุนนั้นถึงเป้าในเวลาเพียงไม่กี่วัน เดโรได้เคยตั้งเป้ากับแคมเปญนี้เป็นเวลา 70 วัน และตั้งยอดไว้ที่ 225,000 บาท ซึ่งยอด donate ก็ถึงเป้าเพียงเวลาแค่ 2 วันเท่านั้น แต่ทางเดโรก็ยังไม่ได้จบแคมเปญนี้เลยแต่อย่างใด เพราะเขายังเหลือเวลาอีก 68 วันก่อนจะสิ้นสุดแคมเปญ หลังจากที่ยอดถึงตามเป้านั้น ทางเดโรก็ได้ทำการออกมาไลฟ์สด ขอบคุณเหล่าผู้ใช้งาน Twitch ทั้งน้ำตา ที่พวกเขาคอยช่วยสนับสนุนแคมเปญของเดโรในการช่วยเหลือแมวจรจัดด้วยการกด sub และ donate จนยอดเงินถึงเป้าภายใน 2 วันเลยด้วยซ้ำ
Again, I just want to thank everyone who has supported my fundraiser so far. I honestly would not have been able to get this far without your guys' help. It just means the world to me that there's people out there that care about animals as much as me and just don't want to see them alone and suffering. And I'm just totally blown away by your support. And I don't know how I can ever truly say thank you, but
ทางเดโรก็ได้สัญญากับผู้สนับสนุนแคมเปญของเขาว่า เงินทั้งหมดที่เขาได้มาจะใช้ไปกับค่าใช้จ่ายสำหรับตรวจสุขภาพแมวจรจัดทุกตัว และสร้างที่อยู่ให้กับพวกแมวเหล่านี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็อบอุ่นหัวใจจริงๆ ยิ่งถ้าใครเป็นทาสแมวด้วยแล้วล่ะก็ เรื่องราวนี้อาจจะชวนให้อบอุ่นมากกว่าเดิมอีกด้วย เอาล่ะครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของเกม Audition กันดีกว่า ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าเกมนี้เนี่ยก็คงมีหลายคนที่มีความหลังกับมันอย่างแน่นอนครับ เพราะหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมนี้กันใช่ไหมล่ะครับ เพราะมันทั้งสนุกเล่นกับเพื่อนก็ได้ อีกทั้งยังมีเพลงไทยและสากลให้เราได้เลือกเล่น เพื่อประชันฝีมืออีกด้วยสำหรับเกม Audition เป็นเกมที่ได้รับการพัฒนาจากค่าย 33 Entertainment ในประเทศเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี 2004 ซึ่งถือเป็นเกมเต้นที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานถึง 16 ปี โดยตัวเกมเปิดให้เล่นครั้งแรกเมื่อปี 5 ในจีน ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศในเอเชีย ทั้งไต้หวัน เวียดนาม และก็ไทย นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้บริการในอเมริกาเหนือ และก็ยุโรปอีกด้วย ในประเทศไทยนั้น ตัวเกมได้ให้บริการโดย Play Park และตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่หรือเสื้อผ้าใหม่ๆ อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ให้ผู้เล่นได้เข้ามาเล่น แต่แล้วในปี 2021 ทางสหพันธ์อีสปอร์ตนานาชาติ ก็ได้มีมติให้เกม Audition เปลี่ยนสถานะจากเกมกีฬาสาธิต ให้เป็นเกมกีฬาแบบชิงเหรียญ ซึ่งประกอบไปด้วยเหรียญทอง เหรียญเงิน และก็เหรียญทองแดงตามลำดับ ใครจะไปคิดกันล่ะครับว่า จากเกมที่เล่นเอาสนุกในวันนี้ เราอาจจะได้เห็นใครสักคนขึ้นมาเป็นตัวแทนประเทศ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ โดยการเล่นเกม Audition เนี่ยแหละครับ หลังจากเปลี่ยนสถานะของเกมแล้ว มันก็ทำให้เกม Audition ได้รับการบรรจุในเกมที่ใช้ในการแข่งขัน Esports World Championship ครั้งที่ 12 ที่จัดขึ้นที่เมืองไอลัตประเทศอิสราเอล ซึ่งเกม Audition จะเป็นการแข่งขันแบบเดี่ยว และนอกเหนือจากการแข่งขัน Audition แล้ว ก็ยังมีเกมอื่นอีกด้วย อย่างเช่น eFootball PES 2021 Tekken 7 และก็ Dota 2 งานนี้ใครที่เป็นมือโปรเกม Audition ก็เตรียมซ้อมมือรอแข่งขันคัดเลือกตัวได้เลยนะครับ อย่างไรก็ดี ในตอนนี้ทางผู้จัดการแข่งขัน ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยกำหนดการออกมาแต่อย่างใด พวกเราก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ และนี่ก็เป็นเหมือนกับก้าวสำคัญของเกม Audition ที่ได้ข้ามผ่านเกมเต้นธรรมดา เข้าสู่เกมที่มีการแข่งขันอย่างจริงจังในเวทีระดับโลกแล้วล่ะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของเราเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบข่าวไหนกันบ้าง เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ